สวัสดีค่ะ วันนี้บอมนะคะก็จะมาบอกวิธีการเป่าผมให้แห้งเร็วนะคะทำยังไงให้ผมไม่ฟูมาก มีน้ำหนักและผมตรงนะคะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยในการเป่าผมจุดในการเป่าผมจริงๆเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ที่เราสระผมเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ปล่อยผม ใช้ผ้าเนี่ยค่ะขยับตรงปลายไม่ให้น้ำมันหยดให้มันหมาดๆถ้าก่อนจะเป่านะคะถ้ามีครีมบำรุงผมและป้องกันผม ป้องกันความร้อนสามารถใส่ได้เลยก่อนเป่านะคะ เสร็จแล้วเราก็ขยี้เนาะ ขยี้แต่ถ้าใครที่รีบก็คือ บิดผมให้หมาดตรงปลาย บิดเสร็จแล้วก็ใช้ไดร์สามารถใช้ไดร์ที่ปรับระดับหรือว่าไม่มีระดับก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าปรับระดับก็จะดี เพราะว่าเราจะได้ควบคุมความร้อนได้ ก็คือตรงนี้ก็จะมี3ระดับเนาะ มีเย็นแล้วก็มีกลางแล้วก็มีร้อนนะคะ ความบอมก็จะเอา ประมาณความร้อนกลางนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องเป่าโคนให้หมาดก่อนนะ ค่อยเป่าปลาย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการเป่าด้านหน้าผมก่อนนี้เนาะ สำคัญเลยคือมือนะคะ กางมือออกนะคะ แล้วก็ สอดเข้าไปนะคะ ตรงศีรษะอย่างนี้นะคะ เอาเข้าไปให้โดนหนังศีรษะตัวเองเลยนะ แล้วก็ขยี้อย่างนี้นะคะ แต่ไม่ต้องแบบขยี้แรง จะสังเกตได้นะคะว่าบอม สางเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงให้ตรง สางเข้าไปแล้วก็ดึงให้ตรง อย่างนี้ค่ะ ที่เราเขย่าศีรษะอย่างนี้นะคะ ที่เราเขย่าผมอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ความร้อนมือเนี่ย มันจะแบบ เป็นช่องลมให้ความร้อนมันเข้าไปในผมได้มากที่สุด พอลมเข้าไปในหนังศีรษะได้มากที่สุด ผมก็จะแห้งเร็วขึ้นนะคะ แล้วให้ความรู้อีกนิดนึงนะคะ บางคนเนี่ยเป่าผมแค่แบบเป่าให้ผมมันแห้ง จริงๆต้องให้ศีรษะมันแห้งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ศีรษะ มันชื้น มันก็จะอาจจะเกิดแบบทำให้ผมร่วงหรือเป็นเชื้อรา หรือว่าบางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็น ถ้าเกิดว่าคนที่หนังศีรษะแห้งก็จะเป็นเกล็ดนะคะ เป็นรังแคนั่นเอง แต่สำหรับคนที่แบบ หนังศีรษะมันก็จะเป็นกลิ่นนะคะ เราก็ต้อง เป่าหนังศีรษะให้แห้งไปด้วย เห็นไหมคะ พอผมข้างหน้ามันเริ่มหมาดเริ่มแห้งแล้วเนาะ เราก็สอดมือเข้าไปใต้หนังศีรษะอย่างนี้เนาะ เพราะว่าข้างหลังเราก็จะเป่าได้แบบไม่โดน ถ้าสำหรับคนบางคนก็ก้มเป่าอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อย่างนี้ก็จะ แบบ ทำให้ผมตรง ถ้าอย่างนี้มันก็จะได้เฉพาะจุด ก็จะผมที่เราต้องการให้มันแห้งมันก็จะแห้งเร็วขึ้น มันก็เฉพาะจุดอะค่ะ มันก็จะโดน แล้วก็ทำให้ผมตรง เพราะเราล็อกผมไว้ให้ตรง แล้วก็เป่าอย่างนี้นะ เราจะแบ่งเป็นสองข้างเนาะ เราบอมก็จะเริ่มเป่าข้างนี้ก่อน ข้างนอกเริ่มแห้งแล้วใช่ไหม แล้วก็เป่าด้านใน แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้เป่านะ ถ้าเรารู้สึกว่าช่วงโคนผมแห้งแล้ว เราก็ลงมาตรงกลางผมเนาะ เน้นเฉพาะจุดโคนผมแห้งแล้ว แล้วก็มากลางผม พอกลางผมเสร็จเริ่มหมาดแล้วเหลือตรงปลายเนาะ เราก็จับอย่างนี้ ก็จะง่าย สังเกตได้ว่าตั้งแต่บอมเป่าฝั่งเนี้ยแค่2นาทีหรือนาทีแบบกว่าๆ2นาทีก็คือเห็นได้ชัดว่ามันแบบแห้งแล้ว จุดสำคัญที่ไม่ทำให้ผมชี้ฟูนะ ก็คือ การสาง แล้วก็ล็อกหนีบตรงปลายไว้ ดึงให้ตึงเห็นไหม ดึงให้ตึง อันนี้คือที่1ที่2ก็คือใช้ไดร์ เฉียง 45 องศาลง ไม่ต้องไปจี้อย่างนี้นะ ไม่ต้องจี้อย่างนี้นะ เฉียงลงตามผมเราเลย ใช่ เราเป่าอย่างเงี้ยค่ะ ปึ๊บ เป่าปึ๊บ ดึงมาฝั่งนี้ก็ดึงอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ เห็นไหม เฉียงไปตาม อย่างนี้เลย ก็จะทำให้ผมไม่ฟู ข้างนอกก็คือแกล้งกัน นี่ค่ะ ก่อนที่ผมจะแห้งอะค่ะ เราต้องใช้ไดร์กับมือผสานกัน ปึ๊บ ปึ๊บ พอมันแห้งมันจะไม่ฟูเลย สังเกต พอมันแห้งมันจะไม่ฟูเลยค่ะ สังเกตนะ ที่บอมเป่าทั้งหมดเนี่ย บอมเน้นแค่ตรงโคนแล้วก็ตรงกลางผมนะ ปลายผมบอมยังไม่อันนี้นะ มันปลายผมอะสามารถทำให้ผมแบบงุ้มเข้านิดๆได้ เดี๋ยวลองดูกัน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะเน้นปลายเนาะ ปลายก็คือ ล็อกตรงปลาย ใช้ไดร์ แล้วก็ดึงมาข้างหน้าเนาะ ดึงมาข้างหน้า เห็นไหม ผมมันก็จะงุ้มตามนะ ยิ่งใครสไลด์ผมแบบ เป็นตัวแบบ V เนาะ ข้างหน้ามันก็จะแบบ ข้างหน้ามันก็จะงุ้มเข้าเลยนะ แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ดึงปลาย แต่ถ้าแบบบอมทำจริงๆแบบไม่ได้มองกล้องบอมก็จะทำแบบนี้ แบบอย่างนี้นะ อีกข้างนึงเราก็จะก้มศีรษะลง เนี่ยค่ะ ก็หวี เท่านี้ค่ะ ผมก็ไม่ชี้ฟูแล้ว สำหรับคนที่แบบผมฟูเนาะ ก็จะใช้วิธีนี้ได้ดี แต่ถ้าผมหยิกมากๆ มันก็จะไม่ค่อยลงอะค่ะ สำหรับคนที่ผมหยิกนะ แต่สำหรับคนที่แบบยืด หรือว่าทำแบบเคราตินหรือบีบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือวิธีนี้คือเห็นผลที่สุด นี่ เห็นไหม บอมจะมาสรุปนะคะ คือ วิธีการเป่าผมให้แห้งเนี่ยก็คือเราใช้มือของเราสางเข้าไป เพื่อที่จะทำให้มันเป็นโพรง เพื่อที่เราจะเอาลมเข้าไป เป่าผมโคนผมให้แห้งก่อน โคนผมให้แห้งเสร็จแล้วก็มากลางผม เก็บปลายผมเนี่ย ไว้ทีหลัง เป่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแห้ง ฝั่งนี้ เป่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแห้ง ข้างหลังจับอย่างนี้นะคะ เป่า จับอย่างนี้แล้วก็เป่า จับอย่างนี้แล้วก็เป่า เสร็จแล้วปลายผมนะคะ ปลายผมเป็นสิ่งสำคัญเลย ที่จะทำให้ผมเราดูสวย แล้วก็อยากได้ผมงุ้ม ดึงมาข้างหน้าค่ะ ดึงมาข้างหน้า หรือดึงมาข้างหน้า ทำอย่างนี้นะคะ ดึงมาข้างหน้า ดึงมาข้างหน้า แล้วก็ใช้ไดร์เป่า มันก็จะงุ้มแล้วผมไม่ฟูเลยค่ะ เห็นไหม เท่านี้ก็แบบโอเคแล้วอะ ดีกว่าแบบเป็นอีเพิงผมแบบฟูออกจากบ้านนะ อันนี้ก็คือแบบ สวย ก็เป็นทริคหรือว่าวิธีง่ายๆที่บอมใช้แล้วมันได้ผลนะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะว่า เร็วแค่ไหน มันทำให้เป็นทรงแล้วเก็บผมแบบลงแบบเรียบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมัน ผมก็จะเงา ไม่ต้องใส่โคนใส่แค่ปลายนะน้ำมัน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ